หลับตา ปิดช่อง ที่ต่อของทุกข์ คือปิดตาซะก่อน ปิดหู ปิดจมูก แต่ไม่ใช่ไม่หายใจ ปิดปาก แล้วก็เปิดใจ หลับตาเบาๆหายใจเข้า ออกแบบเบาๆสบาย ทำร่างกายให้สบายกับลมที่กำลังสบายอยู่ มีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอดีตและอนาคต กำหนดอยู่กับปัจจุบัน ไม่มั่นหมาย ทำใจให้สบาย อันจะเป็นยาอายุวัฒนะ ความมีอายุยืน ต้องอาศัยธรรมะสี่ข้อ หนึ่งรู้จักทำตัวเองให้สบาย สองประมาณในความสบาย อย่างไม่ยึดมั่นในความสบาย สามบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย สี่ทำใจให้เป็นดังพระพรหม ลมหายใจเข้าออก มีสติระลึกอยู่อย่างสบาย มันสงบ ก็ไม่ยึดมั่นในความสบายในความสงบ ย่อยอาหารทางใจคืออารมณ์ทั้งหลาย ไม่ยึดมั่นอดีต ไม่ติดอยู่กับอนาคต ย่อยอารมณ์ ให้หมดที่ปัจจุบัน ทำใจให้ เบาว่างจากอดีตจากอนาคต ไม่แบกหามภาระ ให้เป็นความทุกข์ที่ใจ ใจนั้นจะได้มีความเย็น มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย มีความปรารถนาดีในสัตว์ มีความพลอยยินดีกับความ สบายของสัตว์ วางใจให้เป็นกลางในสัตว์ ยังไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความพยาบาทไม่มีความเบียดเบียน เห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตว่าเราเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีการพลัดพรากเป็นธรรมดา ซึ่งความเกิด ก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากก็เป็นทุกข์ ประสบกับสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็ทุกข์ ความทุกข์กายทุกข์ใจก็เป็นทุกข์ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ หนาวก็ทุกข์ ร้อนก็ทุกข์ หิวก็ทุกข์ กระหายก็ทุกข์ ปวดอุจจาระก็ทุกข์ ปวดปัสสาวะก็ทุกข์ ยืนมากก็ทุกข์ เดินมากก็ทุกข์ นั่งมากก็ทุกข์ นอนมากก็ทุกข์ มีตาก็เป็นทุกข์ มีหูก็เป็นทุกข์ มีจมูกก็เป็นทุกข์ มีลิ้นก็ทุกข์ มีกายก็ทุกข์ มีใจก็ทุกข์ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่มีสิ่งใดที่มีแล้วไม่ทุกข์ ผู้เข้าใจในทุกข์เหล่านี้ ว่านี่คือทุกข์ เหตุของมันเพราะไม่รู้จักมันว่าเป็นทุกข์ จึงปรารถนาอยากได้ อยากมีอยากเป็น เพราะฉะนั้นเมื่อมีสติสัมปชัญญะ อยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอดีตไม่ติดอนาคตกำหนดสงบระงับความปรุงแต่งอยู่ในปัจจุบัน ไม่มั่นหมาย ความมีความเป็น ไม่ยึดมั่น เห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ความไม่เที่ยง ความเกิด ความเสื่อม ความทรุดโทรม ความสลาย ความว่างเปล่า ความตาย ความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความคลายไป ความดับไปของ ร่างกาย ของชีวิต ของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มาอาศัยกันอยู่ ว่ามันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง แล้วก็เปลี่ยนแปลงในเบื้องปลาย ไม่มั่นหมายสิ่งใด ไม่ยึดมั่นสิ่งใด ย่อมสงบ ย่อมระงับ ย่อมดับความปรุงแต่งอยู่ได้ในปัจจุบัน นั่นเป็นธรรมที่ดับทุกข์ จิตใจที่มีความสงบเพราะความเข้าใจอย่างนี้ ชื่อว่าทางดำเนินออกจากทุกข์ เป็นสมถวิปัสสนา ที่ต้องดำเนินไปของจิต เป็นเครื่องอยู่ของจิต เป็นการรู้จักความเป็นจริงแห่งชีวิตด้วยจิต เป็นการเข้าใจละเหตุความปรากฏเกิดขึ้นแห่งทุกข์ในจิต เป็นการกระทำความรู้แจ้งในทุกข์ที่จิต เป็นทางดำเนินออกจากทุกข์ที่จิต เป็นอริยสัจซึ่งมีอยู่ในจิตใจทุกๆขณะทุกๆวินาที ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีจิตใจ ที่ถูกสำรวมดำเนินไปอยู่ในการไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น เป็นผู้มีจิตใจที่สงบ เป็นผู้เพ่งฌานไม่เหินห่างจากการเพ่ง เป็นผู้มีวิปัสสนาเป็นที่โคจรที่ดำเนินไป เป็นผู้พอกพูนความว่าง อารมณ์ว่าง สถานที่ว่างจากสัตว์จากบุคคล ธรรมทั้งห้าประการนี้ องค์สมเด็จพระศาสดาทรงตรัสว่า เป็นไปเพื่อความปรารถนา เป็นไปเพื่อความสำเร็จทุกอย่างในโลกนี้และโลกหน้า หรือเป็นไปเพื่อความสำเร็จอันสูงสุดได้แก่พระนิพพานอันเป็นสถานที่ที่ไม่มีทุกข์ พระบรมศาสดาจึงได้ตรัสไว้ในที่พึ่งว่า มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ย่อมถือเอาป่าไม้บ้าง ภูเขาบ้าง อาราม รุกขเจดีย์บ้าง เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม อันปลอดภัย นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ เห็นอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐด้วยปัญญาชอบ ได้เห็นว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุของทุกข์ นี่คือธรรมที่ดับทุกข์ นี่คือทางดำเนินที่จะออกจากทุกข์ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งอันปลอดภัย เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เขาอาศัยที่พึ่งสรณะนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ บุคคลผู้มีศีล เป็นผู้สำรวมด้วยศีล คือสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เป็นผู้มีจิตใจสงบอยู่เสมอ เป็นผู้ไม่เหินห่างจากความสงบของใจ เป็นผู้ไม่เหินห่างจากการเพ่งฌาน เพ่งอารมณ์ เพ่งสภาวะที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นอยู่ เป็นผู้มีวิปัสสนาเป็นที่โคจร คือความเห็นตามความเป็นจริง เป็นผู้ไม่เหินห่างจากการเพ่งความว่าง สถานที่ว่าง ว่างจากสัตว์ ว่างจากบุคคล ว่างจากตัวตน ว่างจากอารมณ์ ว่างจากความยึดมั่น ธรรมทั้งห้าประการนี้แหละ พระศาสดาตรัสว่ามีอยู่ในผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ผู้นั้นมีความปรารถนาว่าโอ๋หนอ ขอเราจงได้เสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเถิด เมื่อเขามีจิตใจอันประกอบด้วยอารมณ์ทั้งห้าประการนี้อยู่เสมอ ผู้นั้นแม้ปรารถนาก็ย่อมได้ตามความปรารถนา แม้ไม่ปรารถนาก็ย่อมได้ แม้ปรารถนาก็ไม่ใช่ไม่ปรารถนาก็ไม่ใช่เขาย่อมได้ปัจจัยสี่ ด้วยความปรารถนาและไม่ปรารถนานั้นตามความเป็นจริงเพราะเขามีคุณธรรม ที่เป็นไปเพื่อความสำเร็จ ที่ทรงตรัสไว้ในอากังขยสูตร พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ดว่าด้วยความสำเร็จ อย่างที่สองทรงตรัสว่าเมื่อบุคคลใดมีคุณธรรมทั้งห้าประการนี้อยู่ในจิตใจ เขามีความปรารถนาว่า เมื่อเราได้เสื้อผ้าจีวรของบุคคลอื่น ได้อาหารบิณฑบาตของบุคคลอื่น ได้ที่อยู่อาศัยที่บุคคลอื่นทำให้ ได้ยารักษาโรคอันบุคคลอื่นทำให้แล้ว ขอปัจจัยสี่ที่ได้มานี้ จงมีประโยชน์สูงสุด คือ เป็นทักขิไณยบุคคล ผู้ที่จะทำให้ทักษิณาทานของบุคคลผู้ได้ถวายแล้วนั้นมีค่าสูงสุดเป็นเนื้อนาบุญสูงสุด โยมก็ตามพระภิกษุก็ตาม เมื่อมีคุณธรรมทั้งห้าประการนี้มีอยู่ในจิตใจ ผู้ใดได้ให้ปัจจัยสี่แก่ผู้นั้น ทักษิณาทานของทายกทายิกาเหล่านั้นย่อมมีผลอันไพบูลย์ บุญบุญบุญย่อมเกิดขึ้นสำหรับจิตใจของบุคคลผู้มีคุณธรรมเหล่านี้นี่คือประโยชน์ที่สำเร็จในขั้นที่สอง ขั้นที่สามพระบรมศาสดาทรงตรัสว่า เมื่อบุคคลนั้นประกอบไปด้วยธรรมทั้งห้าประการนี้คือเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยศีล เป็นผู้มีความสงบทางใจ เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการเพ่ง เป็นผู้มีวิปัสสนาเป็นที่โคจรของใจ เป็นผู้พอกพูนอารมณ์ว่างสถานที่ว่างจากบุคคล จากสถานที่จากความมีตัวตน ผู้นั้นมีความปรารถนาว่าโอหนอ เมื่อ เราระลึกถึงบุคคลที่ตายไปแล้วก็ดีมีชีวิตอยู่ก็ดี การระลึกถึงบุคคลนั้นย่อมเป็นการระลึกที่ได้บุญมาก ได้อานิสงส์มาก ประกอบไปด้วยประโยชน์เพื่อความสุขมาก หรือบุคคลที่ล่วงลับไปก็ดียังมีชีวิตอยู่ก็ดีอันมีบิดามารดาบุตรภรรยาสามี แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เราระลึกถึงพระองค์หรือพระองค์ระลึกถึงพระสงฆ์นิกรที่เป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีความสงบของใจเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานเป็นผู้มีวิปัสสนาเป็นที่โคจรของใจ เป็นผู้มีใจที่ว่างจากอดีตอนาคตปัจจุบัน พอกพูนสถานที่ว่าง ทำอารมณ์ให้ว่างจากบุคคลจากสัตว์ การระลึกถึงของบุคคลที่มีชีวิตอยู่ก็ดี หรือการที่เราระลึกถึงบุคคลที่มีชีวิตหรือตายไปแล้วก็ดี การระลึกถึงนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เป็นบุญอันมาก เป็นบุญอันสูงสุด นี่คือฐานะที่เกิดขึ้นกับใจของบุคคลผู้มีคุณธรรม ประการที่ห้า บุคคลใดได้มีธรรมะห้าประการนี้อยู่ มีความปรารถนาว่า เมื่อเราตายไป ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีคฤหบดี เกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์เถิด ผู้นั้นมีจิตปรารถนาอย่างนี้ ประกอบไปด้วยคุณธรรมอย่างนี้ เจตนาเกิดขึ้นอย่างนี้ ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นอย่างนี้ ประกอบไปด้วยธรรมะเหล่านี้ ผู้นั้นเมื่อร่างกายแตกตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นเศรษฐี เป็นคฤหบดี เป็นพระราชามหากษัตริย์ในอนาคตแน่นอน หรือบุคคลนั้นมีความปรารถนาว่าเราได้ยินว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือชั้นจาตุมหาราช เป็นผู้มีทิพสมบัติ มีอายุยืน มีทิพสมบัติถึงสิบประการ เขาปรารถนาว่าโอ๋หนอเมื่อร่างกายตายไป ขอเราจงไปเกิดบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเถิด เขามีธรรมะห้าประการนี้ ประกอบไปด้วยเจตนาแห่งใจที่ตั้งมั่นโดยอาศัยธรรมะห้าประการนี้ เมื่อร่างกายแตกตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราช หรือปรารถนาว่าโอ๋หนอเมื่อเราตายไป ขอให้เราไปเกิดบนสวรรค์ชั้นที่สอง ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมัตมตะ ชั้นปรนิมิตตวสวัสดีเถิด ท่านผู้นั้นประกอบไปด้วยคุณธรรมห้าประการ ประกอบด้วยความตั้งใจอย่างนี้ ตายไปย่อมเข้าถึง เป็นสหายของเทวดาชั้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก ดังกล่าวไปแล้ว หรือปรารถนาว่าเมื่อเราตายไปจงไปเกิดบนพรหมโลก ในพรหมโลก ชั้นโน้นชั้นนี้เถิด เขาย่อมได้ตามความปรารถนา หรือปรารถนาว่าโอ๋หนอ บนสวรรค์ก็ดียังไม่เที่ยง ยังต้องเกิดต้องตาย แม้ไปเกิดบนพรหมโลกก็ยังไม่เที่ยงอยู่ เห็นทิพสมบัติพรหมสมบัติเป็นของไม่เที่ยง แม้เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่เที่ยง ปรารถนาที่จะทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพาน มีพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์เป็นต้น ท่าน พิจารณาอย่างนี้แล้ว พยายามศึกษาธรรมะทั้งห้าประการ เป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีความสงบทางใจ เป็นผู้ไม่เหินห่างจากการเพ่งฌาน คืออารมณูปนิชฌาน ลักขณูปนิชฌาน การเพ่งอารมณ์ทั้งหลาย เพื่อเห็นลักษณะธรรมะเหล่านั้นว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เปลี่ยนแปลง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา เป็นผู้มีวิปัสสนา เป็นที่โคจรของใจ จิตใจเห็นชัดเจนซึ่งธรรมชาตินั้นย่อมว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่น เขาย่อมไม่หวั่นไหวในธรรมทั้งปวง เมื่อนั้น ท่านผู้นั้นย่อมสามารถกระทำให้แจ้งซึ่ง ทุกเหตุของทุกข์ นิโรธธรรมที่ดับทุกข์และทางดำเนินออกจากทุกข์ได้ ฉะนั้นวันนี้ที่โยมได้มาทำบุญด้วยการให้ทาน ด้วยการสมาทานศีล ด้วยการฟังธรรม เรียกว่าภาวนา เป็นบุญกุศลที่เราท่านได้จะต้องพยายามกระทำให้ทุกวันทุกวัน เพื่อความสำเร็จเพื่อความปรารถนาแห่งชีวิต เมื่อโยมได้กระทำแล้วขอให้น้อมจิตที่ได้ทำความดีนี้ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแก่เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเราประเทศชาติ ราชวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดประเทศไทย <coughs> และจักรวาลทั้งปวง อุทิศความดีบุญกุศลนี้ให้กับภูตผีปีศาจนาคทั้งหลายยักษ์ครุฑอสูรคนธรรพ์เปรตอสุรกาย ขอท่านเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศลของเราท่านด้วย เมื่อโยมได้ทำความดีแล้ว สงฆ์ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่าน ขอความดีที่ทุกท่านได้กระทำแล้วจงเป็นอนุคามินีติดตามชีวิตของท่าน ให้ได้พบแต่สันติสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อทุกคนทุกท่านเทอญ